สวัสดีค่ะวันนี้มาเชียร์ช่องนางพอลลี่นะคะนางร่วนมาก ร่วนจนไม่รู้ว่า กฎหมายกับ กฎระเบียบเนี่ยมันต่างกันอย่างไร
ว่าเขาน่ะเอาเงินซื้อมาเมิดนะคะใส่ร้ายป้ายสีเขาทุกเรื่องใช่พี่บายสีมา ในเรื่องของพยานในเรื่องของไอ้นี่พอเขาพูดตามความเป็นจริงหรือว่าเขาพูดตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็หาว่าถูกสื่อโตไปถูกอันนั้นอันนี้ไปแม่นบอ นะ ให้สินบนติดสินบนโดยการจ้างงานนู่นนี่นั่นหรือว่าให้ไปลำหรือว่านู่นนี่ว่าวได้เมิดค่ะพี่น้อง
ดิฉันเองอยากบอกนางพอลลี่ว่าอย่าเว้าไปทั่วทีปนะคะ อย่าคิดว่าเว้าอย่างนี้จะเว้าไปได้เว้าได้หมดคุณนู้นคุณนี้ถูกซื้อตัว มันมีอยู่ในคำพิพากษานะคะนางพอลลี่ จบตั้งปริญญาตรีมานะคะแม้จะได้ผัวต่ำต้อยหน่อยแต่ตัวเองเรียนสูงนะคะเพราะฉะนั้นนางพอลลี่ อย่าเว้าทั่วทีปค่ะ นางยายเกดฟืนเนี่ยกลับคำให้การ แล้วศาลก็ได้ลงไว้ในคำพิพากษา คาดว่า คนนี้กลับคำให้การเบิกความในชั้นศาลต่างกับที่ให้การในชั้นตำรวจน่าจะเป็นเพราะว่า เรื่องของบุญคุณ เพราะมีการถามให้เห็น ว่าลูกของยายไปลำยวบยวบไหม หลานของยายได้ไปกรีดยางกรีดมานานแล้วหรือยัง มีการชี้มีการตีมีการกระจายข้อเท็จจริงในชั้นศาลแล้วให้เห็นว่า ทำไม ยายเกดฟืนถึงจื้อบอใด เพราะคนเหล่านี้ได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากทางจำเลย มีหลายคนก็เล่าให้ฟัง ว่าอีเถิกไปติดต่อขาดเงินไหมอย่างนี้ไหมเอาเงินไหมอย่างนี้ไม่เรียกว่าซื้อใจแล้วเรียกอะไรคะนางพอลลี่ ตัวนางพอลลี่เอง ก็โดนซื้อใจไม่ใช่หรือ ตอนเริ่มต้นน่ะออกมาด่าไอ้พวยเรื่องที่เรื่องทางนู่นนี่สารพัดทำคลิปออกมาเป็นอะไรใหญ่โตตอนนี้เป็นอะไรคะเลียแผลบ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 ทั้งผัวทั้งเมียไม่ได้โดนซื้อใจเหรอคะ ทำกำแพงบ้านให้พวยได้ไปเท่าไหร่ครับแผลบแผลบ ควายที่เลี้ยงอยู่ได้มาจากไหนแผลบแผลบเพราะฉะนั้นนางพอลลี่กรุณาอย่าพูดไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปพูดในแดน8นะคะ ระวังค่ะ
เพราะอะไรเพราะคำตอบหรือการขึ้นสืบนะไม่ได้คำตอบตามที่ตัวเองต้องการหรือตามใจตัวเองที่อยากให้มันเป็นนะงานบวงสรวงองค์ปู่ก็หาว่าเขาจ้างคนมาร่วมงานเพื่อที่สร้างความคึกคืน <laughs> หลายว่าจ้างคน
นางพอลลี่ก็เรียนจบมาสูงนะคะคำว่าจ้างเนี่ย สินจ้างมันอาจจะไม่ได้เป็น เงินอย่างเดียว งานองค์ปู่ จ้างใครมาจ้างนางรำค่ะ ถ้าไม่มีนางรำมาเต็มเต็มลาน ชาวบ้านคงไม่มาเท่าไหร่ชาวบ้านจะมาตอนที่ได้กินฟรีการกินฟรีมีของแจก การมีหมอลำการมีอะไรมาให้ดูฟรีอันนั้นเป็นการจ้างทั้งนั้นให้คนมาคึกคืนถ้าคุณบวงสรวงกันแต่ผู้คุณ จะมีใครมาคะในขณะที่งานอื่นที่เขา นับถือกันจริงๆเนี่ย ไม่ต้องมีการจ้างไม่ต้องมีมหรสพเขาก็มากันค่ะ เอ๊ะว่าแต่ พอลลี่ได้ไปหรือเปล่านะ บวงสรวงล่าสุดเนี่ย ได้ยินว่าไปแวบๆไปแวบๆไม่ใช่หรือ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะ ไม่ได้กินหัวคิวค่าส้วมเลยไปแค่แวบๆแวบๆหรือยังไง
คนมาร่วม เตรียมเงินประกันไว้เยอะๆโอเคแสดงว่าจะมีการสั่งอยู่แน่นอนใช่ไหมคะ มันมีอยู่2ช้อยค่ะคนรักป่าคะมีคนบอกว่าไม่น่าจะทำอะไรเขาได้ เพราะว่าทางแม่นอกไส้ของเขานะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่เขาแค่ทำผิดระเบียบค่ะ คำว่ากฎหมายกับระเบียบ <laughs> มันเป็นยังไง <laughs> มันต่างกันไหม เขาว่าเขาไม่ได้ผิดในข้อกฎหมายนะคะ เขาก็น่าจะรอดนะเขาคิดได้กันหมดนะฝั่งทางนู้นทำไมเขาคิดกันแบบนี้ เขาพูดปลอบใจตัวเอง เพราะว่าเขานะมีความคาดหวังว่าเวลาจัดงาน เวลาพ่อพระเอกและแม่นางเอกจัดงานเนี่ย รับหน้าที่มาไม่เคยรอดสักรายครับ
ตัดเอามาแค่ในส่วนที่น่าสนใจแล้วก็อธิบายให้นางพอลลี่ได้ มีปัญญาสว่างไสวขึ้นนิดนึงนะคะเพราะที่เหลือเนี่ยจะหัวเราะร่วนเหมือนคน โดนม้าดีด ก็เลยเอาแค่นี้พอทีนี้เนี่ยนะคะ นางพอลลี่มีการพูดถึงว่าเตรียมเงินประกันตัวไว้เถอะ คุณรู้ไหมคะว่ามีหลายเคสตอนที่อีเถิก โดนก็ไม่ได้ประกันตัวในชั้นอัยการอะไรนะคะมีไปประกันตัวในชั้นศาลอะไรอีกนิดนึงในคดีของสาวิตรีเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการสั่งฟ้องจริงๆอาจจะไม่ต้องมีการประกันตัวหรือใช้การประกันตัวโดยใช้สาบานตนก็มีเยอะไปค่ะ ในเมื่อสาวิตรีมีพื้นเพอยู่ตรงนั้นมีชีวิตอยู่ตรงนั้นไม่ได้มีท่าทีที่จะ หลบหนีหรืออะไรยังไง ให้ความร่วมมือดีเยี่ยมในทุกครั้งที่มีการตรวจสอบเพราะฉะนั้นการประกันตัวอาจจะไม่ต้องใช้การสาบานตนก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้อัยการจะสั่งฟ้องหรือไม่ ทำไมถึงรีบพูดไปก่อนพอลลี่เองก็บอกว่าตัวพอลลี่คุณเรียนสูงขนาดนั้นคุณไม่รู้เหรอคะว่ากฎหมายกับกฎระเบียบมันต่างกันอย่างไร ทั้งสองอย่างมีความเหมือนกันก็คือคนที่อยู่ในสังคมนั้นจะต้องรับรู้ว่ากฎหมายและกฎ ที่ตรงนั้นมีกฎหมายว่าอย่างไรที่ตรงนั้นมีกฎระเบียบว่าอย่างไรแต่มันต่างกัน ตรงที่ว่ากฎหมายถูกบังคับใช้ ถ้าไม่ทำมีโทษทางอาญามีความผิด กฎระเบียบถูกบังคับใช้ ถ้าไม่ทัน ไม่ทำตามนั้นก็จะมีโทษ ในสังคมนั้น แต่ไม่มีโทษทางอาญานะคะ ไม่มีโทษทางอาญา ถ้าพอลลี่ใช้ความรู้ที่ตัวเองเรียนรู้มาสูงๆไปอ่านฎีกาบ้างไปศึกษาบ้าง Google เขาไม่ได้มีไว้ให้ ดูอะไรที่มัน เกี่ยวกับซุบซิบดาราอย่างเดียวนะคะมันมีเรื่องประเทืองปัญญาเยอะให้ดูค่ะ มีฎีกามากมาย ที่พูดถึงเรื่องแบบนี้เรื่องป่าไม้อย่างนี้กรณีเดียวกันกับสายพิธี เขาพูดกันเสมอว่า มัน ไม่มีกฎหมาย ระบุเอาไว้ ในที่ดินบางที่ ว่าห้ามซื้อขาย แต่มีระบุไว้ในกฎระเบียบของป่าไม้ห้ามซื้อขาย ที่สทก.ที่ตรงนั้นในกกอกทั้งหมดเนี่ย ในจุดที่มีสทก.นะคะมีสิทธิ์ทำกินอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่มีระบุห้ามซื้อขาย แต่ ถ้าไปซื้อขายจะผิดระเบียบแล้วคุณก็จะ ถูกยึดสิทธิ์ในการอยู่อาศัยทำกินนั้นไป จริงๆพอลลี่น่าจะรู้ดีเพราะพ่อคุณก็เคยทำผิดระเบียบตรงนั้น พ่อคุณที่ขายที่ให้ไอ้พวยน่ะ ที่นั้นสค.1มันถูกประทับตาเป็นโมฆะ ไอ้พวยไม่เคยได้เห็นสค.1ฉบับจริงที่โดนประทับตาเป็นโมฆะได้เห็นแต่ฉบับ สำเนาที่ถ่ายไว้นานแล้วไม่มีประทับตาก็หลงไปซื้อ ที่ตรงนั้น ตัวพ่อคุณ ก็เอาไปขายให้พวย ในขณะที่คุณถ้าคุณบอกว่าคุณมีสค.1สค.1เป็นของคุณคุณไม่จำเป็นต้องไปขออนุญาตป่าไม้ในการที่จะทำรีสอร์ทให้ยูทูบเบอร์ในสวนยางแต่คุณไปขออนุญาต เพราะอะไร เพราะคุณรู้ว่าสค.1คุณ ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ คุณมีสิทธิ์แค่อยู่อาศัยทำกินจะทำอะไรต้องไปบอกกล่าวเขาจะตัดต้นไม้ต้องไปบอกเขา จะทำอะไรต้องบอกเขาเพราะฉะนั้นคุณจะมาสร้างรีสอร์ทสวนยางคุณก็ต้องไปขออนุญาตเขา ตัวคุณรู้ดี ว่าตรงไหนผิดกฎหมายตรงไหนผิดกฎระเบียบ สิ่งที่พ่อคุณทำขายเฉพาะที่บ้านไม่ผิดกฎหมายค่ะ แต่ผิดกฎระเบียบ แต่ไอ้พวยเดินไปฮุบเอา ที่ที่ผิดกฎหมายเข้าไปด้วย ไปรวมเอาตรงติ่งตรงนั้นที่ พ่อคุณเองก็ได้ชี้แจงกับไอ้พวยแล้วว่าสคมันอยู่แค่นี้นะ จริงไหม จริงหรือไม่ แล้วไม่ใช่ไอ้พวยไม่ใช่คนแรกที่พ่อคุณจะพยายามขายที่นั้นให้จริงหรือเปล่า พ่อคุณเคยพยายามจะขายให้พี่น้องคนอื่นของสมพรด้วยจริงหรือไม่ คำว่ามันไม่ผิดกฎหมายนั่นก็คือ ที่ตรงนั้นมันไม่ได้เป็นป่าโดยเต็มโดยสมบูรณ์ ไม่เหมือนที่ไอ้พวยไม่เหมือนที่สวนยางน้อยที่ไอ้ไหลเข้าไปบุกรุก แต่เป็นที่ที่อนุญาตให้ใครบางคนเข้าไปทำกินอยู่แล้ว แล้วคนคนนั้นก็อนุญาตให้สาวิตรีเข้าไปร่วมลงทุนทำกินด้วยกัน มันก็คล้ายกับที่สวนยางของคุณถ้าคุณไม่มีปัญญาจะกรีดยาง คุณก็ให้คนอื่นไปกรีดแทน เหมือนฝั่งตรงกันข้าม ที่เคยจ้างไอ้พวยให้ไปกรีดยาง นั่นก็คือเป็นการร่วมลงทุนกัน ในที่ของสาวิตรีนั่นก็เหมือนกันมีคนที่ได้สิทธิ์ทำกิน แต่เขาไม่สามารถจะทำกินได้เต็มที่ ก็เลยชักชวนมาร่วมกันทำกิน คำว่าบริษัทของเรามันน่าจะรวมได้ถึงว่า คนที่มีสิทธิ์ทำกินคนหนึ่งลงสิทธิ์ทำกินลงดินอีกคนหนึ่ง ลงแรง แล้วก็ ลงทุน ถ้าเขาช่วยกันทำตรงนี้มันไม่ได้ผิดกฎหมายค่ะเขาไม่ได้รุกป่า เพราะว่าถ้าบอกว่ารุกป่าเนี่ยที่ตรงนั้น ถ้าเป็นเจ้าของที่มีสิทธิ์ทำกินไปทำไม่ผิดอะไรเลยเพราะที่ข้างๆก็มีขุดหลุม คนที่มาเป็นเด็กเลี้ยงควายให้คุณน่ะ ก็ที่ดินอยู่ด้านข้างกันไม่ใช่เหรอคะ เขาก็ขุดสระรถแมคโครเหมือนกันทำไมไม่โดนว่ารุกป่าล่ะ เพราะเขามีชื่อเป็นสิทธิ์ทำกินสาวิตรีที่โดนก็คือว่าสาวิตรีไม่ได้มีชื่อ ขออนุญาตทำกินตรงนั้นเป็นชื่อคนอื่น แต่สาวิตรีไปทำกินตรงนั้น มันก็ผิดในเรื่องของการสวมสิทธิ์ที่ไม่ได้เป็นความผิดอาญาเพราะฉะนั้นคุณพอมีความฉลาดจะเอาความฉลาดมานั่งหัวเราะร่วน หาความรู้บ้างค่ะ เวลาที่คุณได้เงินจาก YouTube คุณให้ FC คุณบันเทิงอย่าเอาแต่บันเทิงอย่างเดียว บันเทิงแล้วโง่ระวังจะเหมือนคุณนะคะ ร่วนแต่โง่ ไม่มีความรู้อะไร เพราะฉะนั้นให้ข้อคิดเขาด้วยให้ความจริงไป พรุ่งนี้ตัวดิฉันเองยังมองว่าโอกาสที่จะมีการสั่งฟ้องถ้าไม่เลื่อนนะคะ เพราะว่ามีการร้องขอความเป็นธรรมเป็นสิทธิ์ของเขา แล้วจริงๆพวกคุณเพิ่งรู้ ไอ้การนัดมันเลื่อนมาแล้ว1 เดือนนะคะแต่ก่อนนั้นพวกคุณไม่รู้ แต่การนัดเนี่ยมันเลื่อนมาอีก1 เดือน คุณไม่รู้อะไรเลยเพิ่งมารู้กัน ก็กิ้วก้าวกิ้วก้าวพรุ่งนี้โดนแน่พรุ่งนี้โดนแน่อาจจะเลื่อนอีกก็ได้ค่ะ เพราะเวลาร้องขอความเป็นธรรม คนที่เขามีสิทธิ์เขายื่นเอกสารเขายื่น อะไรหลายๆอย่างเข้าไปกฎระเบียบของคทช.เรื่องกฎหมายฎีกาอีกกี่ฎีกาที่จะต้องดูว่ามันมีฎีกาเรื่องกรณีแบบเดียวกันแล้วศาลฎีกาได้ลงเอาไว้ คำสั่งศาลฎีกามันเป็นคล้ายๆกฎหมายเล็กๆอันหนึ่งใช้เป็นแนวทางได้นะคะและมีฎีกาเรื่องแบบนี้ ให้คนที่ถูกฟ้องอย่างสาวิตรีชนะเยอะแยะมากมาย เพราะมันผิดแค่ระเบียบของกรมป่าไม้ แต่ระเบียบของกรมป่าไม้ไม่ใช่กฎหมายของประเทศชาติ เพราะฉะนั้นจะไม่ผิดอาญาค่ะ ถ้าไม่ผิดอาญาอัยการไม่มีอำนาจสั่งฟ้อง ป่าไม้ต้องลงโทษเองว่า คนนี้เข้ามาแล้วจะลงโทษอะไรยังไงก็ว่าไป แต่มันไม่ผิดกฎหมาย ไม่รู้ว่าดิฉันพูดยากไปไหมคะ นางพอลลี่อาจจะเข้าใจยากหน่อยเพราะดูเหมือนจะม้าดีดหน่อยนะคะ